ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็จะมาตอบ คอมเมนต์คำถามเกี่ยวกับประเด็นในการที่ หมูเสื่องซึมและก็ ไม่ ค่อยบริโภคอาหารนะครับ ซึ่งมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งสอบถามมานะครับ ว่ามันเป็นอะไรและจะดูแลยังไง ครับในกรณีนี้นะครับ สำหรับหมูที่ไม่ค่อยกินอาหารนะครับเราก็มีทางแก้และก็มีวิธีเช็คนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปตรวจสอบ ต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า หมูเรา มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เท่าที่สอบถาม ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้ก็ยังห้าวอยู่เลย แต่ตกเช้ามาตื่นเช้ามาเสื่องซึมไม่ค่อยกินอาหารวันหลังมานะครับ ก็ให้ไปสัมผัสดูที่หูนะฮะไปดูที่หูมั่ง นะครับว่ามันเย็นไหม แต่หูเย็นนะครับก็แสดงว่าเขาเป็นไข้นะครับ แล้วก็ ช่วยบำรุง นะครับ ลองลองใช้ยาบำรุงดูนะครับ แต่หมูชุดนี้มันเป็นหมูที่ พักผ่อนตามปกตินะครับไม่ใช่เป็นอาการอย่างนี้นะฮะ คือที่สอบถามมาก็บอกว่ามันไม่ค่อยกินอาหาร หรืออีกประเด็นหนึ่งถ้าหมูไม่ป่วยไม่เจ็บนะครับมันก็อาจจะเป็นการเบื่ออาหารก็ได้นะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุหลายๆอย่างนะครับลองลองไปตรวจสอบดู ส่วนวิธีการแก้ไขเบื้องต้น ถ้าตรวจสอบแล้วว่าเขาเป็นไข้ป่วยช่วงนี้ก็พยายามนะครับคัดแยกไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะปกติหมูเนี่ยเขาจะกินเก่ง นะครับ ไม่ว่าเวลาไหนไม่ว่าฤดูไหนนะครับ แต่สำหรับฤดูนี้ฤดูฝนก็มีผลกระทบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศหรือว่า สิ่งแวดล้อม อาจจะโดนยุงกัดบ้างก็ได้นะครับ ส่วนถ้าหมูไม่ป่วยเลย แต่ไม่ยอมกินอาหาร ให้สันนิษฐานว่าเกิดจากการเบื่ออาหารนะครับ วิธีแก้ไขก็ลองมาปรับใช้วิธีให้แบบเป็นเวลาเวลา แล้วก็ให้แบบจำกัดอาหาร ทดลองดูสักวันสองวันนะครับซึ่งเป็นวิธีทางที่แก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็เคยเจอนะครับไม่ใช่ว่าไม่เจอ บางครั้งเราให้อาหารมากจนเกินไปเร่งอาหารมากจนเกินไป หรือแม้กระทั่ง หมูมัน ขาดวิตามินนะครับอาหารไม่ได้คุณภาพ โดยเฉพาะเลี้ยงแบบบ้านๆเรานะครับ มันก็อาจจะมีการเสื่องซึมบ้าง แต่ที่สำคัญนะครับการหลับพักผ่อนของเขาเนี่ย คอกต้องให้สะอาดนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยผมแก้ด้วยวิธีการให้ แบบเป็นเวลานะครับอย่างนี้อย่างชุดนี้นี่ครับ ได้เวลาเนี่ย เขาจะรีบ วิ่งมาขอเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะกินไม่เก่งนะครับแล้วผมก็จำกัดอาหารด้วย เพราะว่าหมูหกสิบกิโลขึ้นไปแล้วผมจะจำกัดอาหาร ในปริมาณอาหารที่เหมาะสม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคอกใครเรามันนะครับ ก็ลองศึกษากันไป ทดสอบแล้วก็ ศึกษาสังเกตนะครับในการเลี้ยงหมู ไม่มีใครบอกเราได้หรอกครับ เพราะว่าคนอื่นก็ไม่ได้มาเห็นในคอกเราเราต้องสังเกตเองนะครับ แม้จะเชี่ยวชาญขนาดไหน และสิ่งที่สำคัญ ไม่มีวิตามินไม่มีอาหารเสริมก็ลองใช้หญ้าดูนะครับเป็นการเสริมวิตามินในอีกทางหนึ่ง โดยเฉพาะหญ้าหวานนะหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยก็จะมีโปรตีนที่สูงมากเลย ครับใช้บำรุงได้นะครับ แล้วอีกอย่าง วิธีแก้อีกอย่างนะครับก็คือการอาบน้ำลองอาบน้ำดูนะครับถ้าหมูไม่เป็นไข้นะครับต้องเช็คก่อน ถ้าหมูไม่เป็นไข้นะครับต้องอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำ บ่อยๆถ้าเปลี่ยนได้ทุกสอง วันละสองครั้งขึ้นไปก็ยิ่งจะดีนะครับ เพราะว่าเรา ไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกครับว่าตอนกลางคืน มูลเขาสะสมมามากแก๊สเกิดขึ้นมามากเขาก็อาจจะเสื่องซึมไปนะครับ มันก็มีหลากหลายวิธีในการแก้ไข แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันไม่อาจมันไม่น่าจะเป็น อะไรมากมายก็แค่หมูไม่ค่อยกินอาหารนะครับ แต่ถ้ามันเสื่องซึมมากจนเกินไปให้ยาบำรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ยังซึมอยู่ก็ แยกเลยครับ นะครับเพื่อป้องกัน ในผลที่จะตามมา ครับนี่ก็คือประเด็นในวันนี้ที่ผมได้นำมาพูดนะครับเป็นการตอบคำถามหวังว่า ท่านที่ถามเข้ามาก็คงจะได้รับคำตอบแล้วนะครับลองไปดู หมูของท่านแล้วก็ไปเช็คดูอีกรอบนะครับว่าหมูป่วยหมูไข้ไหมแล้วก็ยาบำรุงก็ควรจะมีติดคอกติดเล้าไว้นะครับ ส่วนชื่อยาผมจะไม่เอ่ยนะฮะเพราะว่าด้วยมารยาทนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูร้านขายยา ขายอาหารสัตว์ ก็เก่งฮะ ร้านขายอาหารสัตว์ใกล้บ้านลองสอบถามดู บอกอาการเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ท่านเหล่านั้นสามารถแนะนำท่านได้นะครับ นี่แหละครับยาที่ต้องมาบำรุงผมจะบำรุงทุกวันนะ ช่วงนี้ผมก็จะตัดมาให้เขากินประจำนะครับ ก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งนะครับในการที่จะบำรุง ให้หมูของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรงมันก็จะบริโภคอาหารได้ดีการเจริญเติบโตก็ จะเป็นไปตามขบวนการ สังเกตดูหมูคอกของผมจะไม่ค่อยเสื่องซึมนะครับ ซึ่งผมก็เลี้ยงแบบบ้านๆแบบท่านๆนั้นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายพิเศษ แต่เพิ่มการเอาใจใส่ดูแลเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆสายพันธุ์ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเด่อะไร ยิ่งเลี้ยงมาหลายปีก็ยิ่งจะลดน้อยถอยลงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ นะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมเป็นกำลังแรงใจด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจหรือแม้แต่การสอบถามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับก็เป็นกำลังใจได้อีกทางหนึ่งนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับ playlist ของทางช่อง แล้วก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ๆนะครับจะกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะเป็น พระคุณอย่างยิ่งนะครับ ดูเนี่ย แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ และก็ ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ หวังว่า จะติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ